สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ หัวข้อที่ว่าคนที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขาคิดถึงเราไหมนะคะ เขาทำอะไรอยู่ ธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ทุกคน ดวงที่หมอมินจะเปิดอยู่นี้นะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวได้ หมออยากให้คุณดูเป็นแนวทาง เป็นแง่คิดนะคะ ไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้ค่ะ มารับชมรับฟังกันเนาะ ธาตุลมตอนนี้นะคะ เอ่อ นิ่งจริงๆด้วยสี่ดาบใบแรกเลย โอ้นะคะ ตรงนี้ หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้านะคะ The Moon นะคะ เด็กถือเหรียญ สามดาบ เจ็ดไม้เท้า หนึ่งดาบ เก้าดาบ อัศวินถือไม้เท้านะคะ อืม ห้าดาบ ขัดแย้งกันหรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะ สองไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเป็น The World นะคะ มาดูกัน คุณคุยคุณดีกว่าใครบ้าง นะคะ บางคนคุยกับคนเกิดวันเสาร์ คุยกับคนเกิดวันจันทร์ นะคะ มีธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงหนู นะคะ ชาวมีนลัคนามีน ธาตุไฟเมษสิงหนู แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน บางท่านที่ที่เงียบนิ่งไปเนี่ย บางครั้งอาจจะเป็นฝั่งเราก็ได้นะที่อยากเงียบนิ่งเพราะว่า ทำไมมันไม่ชัดเจนก็ได้นะความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ หรือเขาเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือก แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ แม่หมอเห็นขัดแย้งกัน เนี่ยค่ะ พูดจาทิ่มแทงนะคะ หัวใจกัน นะใจร้อนหัวร้อน บางคนก็ชอบเอาชนะ ช่วงนี้อาจจะเรื่องขัดแย้งก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะ ถามว่าเป็นยังไงแม่หมอเห็นตกตำแหน่งความคิดของเขาเก้าดาบเครียดมากเลย เขาก็คิดมากนะ เรื่องคุณมาดูที่ผ่านมากันนะคะ บางคนคุยกับคนทางไกลนะคะ มาดูใบนะคะ ที่ผ่านมาเด็กถือถ้วย ควีนถือถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ห้าเหรียญ อัศวินดาบ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ The Fool The Moon สองดาบ บางท่านปิดกั้นกันไป มีกำแพงหรือบล็อกกันไปหรือเปล่าคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ คนเกิดวันอังคาร หนึ่งถ้วยนะคะ เก้าดาบ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมา คำว่าที่ผ่านมาคือ ห้านาทีที่แล้ว เมื่อวานนี้ เดือนที่แล้ว อย่างนั้นนะคะ แม่หมอแค่มาไล่เลียงว่ามันเป็นยังไงนะแม่หมอว่าหนึ่ง อัศวินถือดาบเนี่ยบวกสองดาบเนี่ยใจร้อนหัวร้อนนะคะพูดจาเวียงวีนใส่กันก็ได้นะคะอารมณ์ไม่ดี หรือบางคนเซนซิทีฟนะเราพูดอาจจะไม่ได้คิดว่ามันมันแรงแต่ว่าเขาอาจจะคิดเช่นนั้นนะทุกคนตรงนี้มีสภาวะที่นิ่งเงียบ มีความรักบางคนรู้สึกโดดเดี่ยวเหงา น้อยเนื้อต่ำใจมีแฟนหรือไม่มีถ้าคุณไม่โดดเดี่ยวเหงาก็แปลว่าคนที่คุณคบคนคุยนะ นะ มันเป็นคนละโซนโซนเนี้ยนะคะมันมีความรักที่ไม่ชัดเจน บางคนอาจจะเลือกนิ่งก็ได้นะเลือกเลือกที่จะลังเลไม่แน่ใจก็ได้ว่าฉันคบกับคนเนี้ยทำไมเขาไม่เคยชัดเจนกับฉันสักทีคุณอาจจะเริ่มปิดกั้นกันไปมีกำแพงไม่อยากคุยแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ความสัมพันธ์นี้มันมีคนรู้สึกคิดมากเครียดในความสัมพันธ์นี้ The Fool คือการห่างออกมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำให้มันสบายใจนะคะตรงนี้ มาดูกันนะคะตรงนี้แม่หมอไม่รู้ว่าคุณรออาจจะรอคุยรอเคลียร์รอบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ มาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะเขาเป็นอย่างไรเนาะที่นิ่งเงียบไปเนี่ย ธาตุลมนะคะ ใบแรกควีนถือถ้วยหมอมินว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ คิดถึงคนที่แน่นอนล่ะค่ะถ้าท่านใดขัดแย้งมันอย่าบอกนะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็มีแต่เรื่องความขัดแย้งมันก็มีสิ่งดีๆ นะสิ่งที่มัน นะคะเข้าใจและสิ่งที่มันมีปัญหาด้วย เขาคิดถึงสิ่งที่คุณเคยดูแลเคยอบอุ่นเคยใส่ใจนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ มาดูใบต่อมา The Moon ค่อนข้างสับสนและคิดมาก นะคุณกับเขาน่าจะปิดกั้นกันไปมีกำแพงบล็อกหรือไลน์ไป ไม่อ่าน นะคะหรือทักไปไม่ตอบอย่างนี้ก็ได้นะคะตรงนี้เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะสองถ้วยนะคะตรงนี้อ่ะขออ่ะจริงค่ะแปดไม้เท้าไพ่สื่อสารออกมาฝั่งเขาแม่หมอว่า ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่ยังอยากได้คืนนะคะมีคนที่ไม่เข้าใจมีคนที่เขายังแอบสื่อแบบส่องคุณอยู่นะหรือความรักที่ผ่านมาถ้าท่านใดที่เจอปัญหาสามดาบนี้ คนคนนั้นอาจจะแอบทำอะไรลับหลังเราก็ได้ นะแอบคุยแอบอะไรอย่างนั้นนะคะทุกคนเลยห่างกันออกมาหรือเขาไม่ได้มีคุยกับเราคนเดียวเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความรักนี้เจ็ดดาบดูดีๆนะคะว่า เขามีคนของเขาหรือเปล่า มีแฟนหรือเปล่านะหรือบางท่านคุณอาจจะมีนะคะหรือเขามีก็ได้ความรักนี้แน่นอนละค่ะหนึ่งดาบการตัดสินใจเนาะ นะที่จะห่างออกมาก็ได้นะคะคนคนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะ นะคะที่หมอเห็นเด่นๆขึ้นมาคือเรื่องขัดแย้งก่อนนะคะอันดับแรกขัดแย้งความไม่เข้าใจหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยแต่เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ นะคะตรงนี้ยังคงคิดถึงอยู่ ตรงนี้นะคะมีคนที่อยากมาง้ออยากขอโอกาสอยู่นะคะ The Star มีคนที่คิดอยากกลับมาปรับความเข้าใจเริ่มต้นใหม่ Star นี่กุมลัคนากุม นะแต่ว่ามันมีความกลัว บางสิ่งบางอย่างเช่นเอ๊ะ กลัวว่ามันจะเหมือนเดิมไหมอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนอารมณ์ร้ายเนี่ยค่ะตรงนี้ แต่ว่ายังคิดถึงกันนะคะแม่หมอพูดเลยตรงนี้ สิบเหรียญเห็นไหมคะ ถ้า ถ้าเราไปเจอใครไปคบกับใคร ถ้าเขาบอกว่าเขามีปัญหากัน แปลว่าเขามีนะคะทุกคน ไม่ได้แปลว่าเขาจบกัน ให้เขาจบกัน เพราะเรื่องของเขาดีกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเรา ให้เขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่านะคะ ตรงนี้ นะ อย่าเข้าไปโดยเขามีคนของเขา ไม่ว่าเขาจะมีปัญหากันก็ตามนะคะ ตรงนี้ อืม ไพ่ตรงนี้นะคะ แม่หมอว่าคุณตัดสินใจที่จะนิ่งและห่างออกมาก็ได้นะ ถ้าเขามีคนของเขาแล้ว บางท่านนะคะ สิบเหรียญไม่มีครอบครัวก็ได้ คำว่ามีครอบครัว นะคะ แม่หมอขอขยายนิดนึงนะ บางคน สมัยใหม่หมอไม่รู้นะ เป็นสมัยแบบไหน <laughs> เขายังไม่แต่งงาน ยังไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ นะ บางคนถึงขนาดเขามีลูกด้วยกันแล้ว คุณยัง คุณแค่บอกว่าเขายังไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ โอ้โหนะคะ คนสมัยโบราณ คุณพ่อคุณแม่หมอก็มีหมอ ขึ้นมานะคะ มีน้องๆ ก็ไม่ได้จดนะคะ ทุกคนท่านก็ผูกข้อต่อแขนธรรมดา เขาเรียกว่าเขามีแฟนมีครอบครัวแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะอย่าทำให้สิ่งที่มันผิดนะคะ ให้มันเป็น ให้มันเข้าข้างตัวเองว่ามันถูกต้องค่ะ ไม่ว่าเขาจะแค่มีแฟนอยู่ด้วยกันเขาก็มีแฟนนั่นแหละค่ะ ตรงนี้นะ แม่บอกว่ามีบางท่านที่เริ่มคิดได้แล้วนะ ถึงจะมีใจแค่ไหน แต่ก็ต้องมูฟออกมา เพราะมันไม่ใช่สำหรับเราแน่นอนนะคะ ตรงนี้สิบดาบ นะคะ แปดดาบ สิบถ้วย การห่างกันออกมา แม่หมอเห็นหนึ่ง เป็นคำพูดคำจาที่รุนแรงพูดจาทิ่มแทงใจกัน มีคนที่ห่างออกมาแต่ยังคงคิดถึง กรณีบางท่านความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูดีๆนะคะ ว่าเขาอาจจะแอบมีคนอื่นอยู่ หรือ เขาอาจจะมีคนของเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้ อ่ะ มาดู ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ เขาสับสนเขาก็คิดมากนะ จัดเมนต์นะคะ ไพ่ตรงนี้นะ เขาก็อยากรื้อฟื้นกับคุณเหมือนกันนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่มาดีลใหม่ ค่ะ ทุกคนถ้ามีปัญหานะ เดอะเทมเพลน ธนูลัคนาธนู บางคนความรักต่างกัน อายุก็ได้ บางคนหน้าตาทางสังคม ความห่างไกล หรือต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นทัศนคติ แต่คนเรารักกันได้ด้วยความต่างนะคะทุกคน เทมเพลนคือการปรับการจูนเข้าหากัน คบกันคนละครึ่งทาง ตรงนี้นะคะ เวลาเราคบกัน อย่าไปบอกนะว่า เออ เราเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเป็นตัวเองแล้วน่ารัก อีกคนนึง มันจะไม่เหนื่อยมาก แต่ถ้าเป็นตัวเองแล้ว แล้วแบบ เออ ฉันยังไงก็ได้ อีกคนเขาจะรับไม่ได้ แม่หมอว่าความรักคือการปรับจูนเข้าหากัน ตรงนี้นะคะ ความรักมันถึงจะไปกัน ได้ยืดยาวนะ แม่หมอว่ามีคนบางคนนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง มีคนเขาอยาก เขาคิดนะ ไม่รู้คุณง้อเขาหรือเปล่า คุณทักไปหรือเปล่าเขารู้นะคะ แต่ไพ่ไหม ไพ่พวกนี้มันขึ้นฝั่งเขาให้สบายใจก่อน แม่หมอว่ามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน ถ้าท่านใดช่วงนี้เงียบนิ่งกันไป เพราะความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะคะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องช่วงนี้แม่หมอว่ามีโอกาสได้เคลียร์ใจสูง นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าความรักใดที่เจอคนที่มีเจ้าของแล้ว ไม่รู้คุณมีไหมหรือถ้าเขามีความรักนี้มีคนที่ตัดสินใจที่ห่างออกมานะทุกคนแม่หมอว่าทำถูกแล้วล่ะค่ะ อย่าผิดศีลผิดธรรมดีกว่านะ นะคะ หรือบางท่านเขายังไม่ได้มีเป็นตัวหรอกค่ะก็แค่ไม่มีสถานะให้เราก็คือเลือกไปเรื่อยคบไปเรื่อยก็ไม่มีใครอยากคบหรอกค่ะตรงนี้ต้องปล่อยเขาไปเดเมเชียนคนเกิดวันพุธมีคนบางคนบอกว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ นะคะอยากกลับมาเคลียร์ใจขอโอกาสพูดคุยกัน พูดคุยเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้าง ควีนถือไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้า ช่วงนี้คุณทำงานเยอะทำงานมากหรือเปล่าอัศวินถือเหรียญคือภาวะที่นิ่งเงียบไปบางคนความรักอยู่ไกลดูว่าคือความเข้าใจค่ะทุกคนมันก็สิ้นสุดนะบางครั้งการอยู่เงียบๆนิ่งๆมันเหมือนเห็นไหมคะแม่หมอแค่ยกตัวอย่างว่าเส้นเหมือนเส้นผมบังภูเขาก็ได้เส้น ภูเขาทั้งลูกแต่เส้นผมเรามาบังนะคะภูเขาก็ไม่เห็นหรอกค่ะแต่พอเราห่างมานิ่งมาเราก็จะเห็นปัญหาแล้วเราจะต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรที่จริงเรายังต้องการกันและกันเรายังรักกันความรักมันก็เลยแม่หมอว่าเขาเริ่มคิดได้แล้วค่ะเขาเครียดนะ คิดมากน่าจะเป็นฝั่งนี้โทนขัดแย้งไงนะคะขึ้นมาเด่นเลย ความขัดแย้งความไม่เข้าใจความรัก เขาก็รอนะเดี๋ยวทำมาแล้วนะคะตรงนี้ ความรักอยากกลับมาปรับมาจูนกันใหม่นะคะเนี่ยมีคนที่อยากมาง้อมาคืนดีนะ มีคนนึกถึง <coughs> นึกถึงการสื่อสารให้สบายใจก่อนเดี๋ยวได้คุยกันนะคะทุกคนถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอคลิปนี้นะ ธาตุลมนะคะคุณคือความรักความมั่นคง นั่นแหละที่เขามีตรงนี้นะคะ หนึ่งเหรียญเดี๋ยวเขาจะ กลับมานะคะขอโอกาสคืนดีแต่ไพ่นี้เป็นไพ่ที่แม่หมอว่าการที่พูดตรงพูดแรงก็ลองพูดซอฟดูนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะแต่ถ้าท่านใดที่เกี่ยวกับว่า ความรักนี้ถึงจะมีใจให้กันแต่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีครอบครัวหรือมีแฟนแล้วมีคนของตัวเองแล้ว นะคะแม่หมอว่าเห็นไหมไพ่มันขึ้นมาเด่นเลยเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องถอยออกมาเนาะแม่หมอว่านะคะมันจะผิดศีลธรรม นะแต่ถ้าความรักใดก็คือเขาไม่เคยมีสถานะให้เรามีตัวเลือกเยอะแม่หมอว่าคุณก็ตัดสินใจเหมือนกันที่ไม่อยากไม่อยากคบละ นะคะอยากที่จะนิ่งอยากที่จะมูฟไปข้างหน้าอยากไปเริ่มต้นดีลใหม่ๆ หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมายถึงการเริ่มต้นรักตัวเองนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะทุกคน ใบแรกเลย The Hermit เป็นช่วงที่นิ่งห่างกันไปแต่คิดและทบทวนเรื่องราวเดิมๆนะคะ The Hermit เนี่ย ตรงนี้ The World แม่หมอว่าการห่างออกมาทำให้ได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าเรายังต้องการกันและกัน นะคะความรักคือความเข้าใจนะคะ The World เนี่ยมีโอกาสได้ปรับมากลับมาปรับความเข้าใจและเดินหน้า The Tower นะคะ ระวังการขัดแย้งกันทะเลาะนะคะการแตกหักนะแม่หมอบอกเลย The Tower นี่เป็นดาวอังคาร นะคะตรงนี้แล้วทำยังไงหมอนะคะ คือถ้าคุณรู้ล่วงหน้าคุณก็แค่คุยกันดีๆ นะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราลดแรงปะทะคือลดการทะเลาะนะคะ การแก้ดวงที่ดีที่สุดหมายถึงถ้าเราเห็นแบบนี้ก็คือการแก้ที่ตัวเอง เรารู้แล้วนะคะ ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เราก็คุยกันดีๆนะคะ ปรับจูนเข้าใจกันวันเกิดวันพฤหัสบางคนโชคชะตาก็ยังวนกลับมานะคะ ตรงนี้นะคะ ยังได้กลับมาพูดคุยเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะ มีโอกาสนะคะ แต่ถ้าท่านใดเป็นความรักที่เกี่ยวกับสามเศร้า หรือเขามีตัวเลือกเยอะ แม่หมอบอกเลยว่านะคะ มันก็เลือกที่จะตัดจบเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแน่นอน หรือความรักใดที่ กรณีสามนะคะ เขาไม่เคยชัดเจน เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มาชัดเจนกับเรา ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับเรา ก็คือตัวเขายังมีทางเลือกตัวเลือกไปเรื่อยๆ ก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะทุกคน มีใครส่องคุณด้วยนะเนี่ย สองไม้เท้าค่ะ ตรงนี้นะคะ นะ The High Priestess นะคะ คนเกิดวันจันทร์ ความรักนี้แม่หมอเห็นหนึ่งนะคะ คนที่มีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งมีโอกาสได้คืนดีกัน มีโอกาสได้กลับมาปรับจูนเข้าหากันที่เนิ่งห่างกันไปอะนะ หรือความรักที่ไม่เข้าใจกัน ตรงตรงนี้นะคะ มันอยู่ที่คุณทั้งคู่เนาะ แต่ถ้าความรักใดหมอเห็นประเด็นที่สอง ถ้าเขาไม่ชัดเจนกรณีแบบนี้คือเขามีคนของเขา หรือตัวคุณมี นะคะ เราไม่อยากอยู่ในความรักสามสี่เศร้าแน่นอนค่ะ แม่หมอว่า หนึ่งดาบคือการตัดจบไปมันจะผิดศีลธรรม กรณีที่สามเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีตัวเป็นตนหรอกค่ะ เขาก็แค่มีคนคุยเยอะแยะมากมายเห็นไหม มีทางเลือกตัวเลือกเยอะ เราก็ไม่อยากเป็นอย่างนี้นะ ไม่อยากให้ใครมากักความสัมพันธ์คุย เราทุ่มเทให้ เขาก็ไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยชัดเจนคุยกับคนนู้นไปเรื่อยๆ แม่หมอว่าคุณก็ชัดเจนกับตัวเองนะ เหมือนคุณก็พอมูฟออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แล้วอยู่เงียบๆนิ่งๆอยู่กับตัวเอง มูฟไปข้างหน้าของเราดีกว่า รอวิวคือรอโชคชะตารอเจอคนที่ใช่ และเวลาที่ใช่ของเราดีกว่าค่ะ อ่ะแม่หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะคะ สำหรับธาตุลม The Fool สองถ้วยให้สบายใจก่อนนะคะ เดี๋ยวได้คุยกันบางท่านนะ เตรียมเพลสคนเกิดวันศุกร์ Emperor คู่แล้วไม่แคล้วกันนะทุกคน บางอย่างมันเป็นบททดสอบ ให้เราได้รู้ว่าเราห่างกันมา แล้วเราต้องการกันและกันแค่ไหน คิดถึงกันมากแค่ไหน กลับมาคราวนี้แม่หมอว่า เราจะ อ่อนโยนขึ้น พูดดีๆต่อกันก็ได้นะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัย เพราะเรารู้แล้วไงนะคะ ตรงนี้ นะแต่ถ้าความรักใดที่ไม่ชัดเจน คุณจะปล่อยไป คุณจะหลุดจากวงโคจรนี้นะคะ The Fool นะ คุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองของคุณ รอ The Judgment รอคู่ของเรา รอเจอคนที่ใช่ในอนาคตดีกว่า ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าความรักใดกรณีที่สามนะ เขามีคนของเขาแล้ว อันนี้ยิ่งปล่อยเลยค่ะ มันจะติดวิบากกรรมเนาะ นะ กรรมไม่ได้มีใครทำอะไรให้เรา กรรมคือพฤติกรรมนี่แหละค่ะ ถ้าเราผิดศีลข้อกาเม ถ้าเขามีคู่อยู่ มันก็จะจับได้โป๊ะแตก มันก็จะมีปัญหาทีหลัง ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นประเด็นนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ไอ ดี ไลน์ของหมอ อยู่ใต้คลิปนี้ นะ ถ้าคุณกด ไอ ดี ไลน์เข้ามาแปลว่าค่าดูดวงคุณก็ต้องเห็นแม่หมอพิมพ์ค่าดูดวงไว้หมดตรงนี้แล้วนะคะ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนจะทักเข้ามาค่ะทุกคน ตรงนี้ดูดวงส่วนตัวถ้าคุณทักมาก่อนเช้า นะหมายถึงก่อนเที่ยงนะคะ ตรงนี้ คิวช่วงเย็นอาจจะมีค่ะ แต่ถ้าทักมาช่วงบ่ายช่วงเย็นอาจจะเป็นคิวพรุ่งนี้นะคะ หมอไม่ได้มีคิวยาวนะ บางช่วงถ้าไม่มีคิวหมอก็ต้องไปทำอย่างอื่น เย็นตกเย็นมาหมอก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ หมอจะไปทำอย่างอื่น ถ้าคุณทักมาช่วงเย็นบางทีคิวอาจจะเต็มหรือ แม่หมออาจจะไม่สะดวกแล้วเพราะไปทำอย่างอื่นนะคะ ตรงนี้ไปที่อื่น มันก็ต้องเป็นคิวพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ